ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 711 อำนาจที่ยิ่งใหญ่ของพลังวิญญาณขั้นสีม่วง ตอนที่ 1กงเฉิงเล่ยหยุดมองไปยังอูเสือนิดนึง พร้อมกับมองไปยังกูหญิงอย่างลังเลที่จะพูดออกมา เจ้าก็พูดออกมาสิ กูหญิงเอ่ยอย่างหงุดหงิด กงเฉิงเล่ยก็กลืนน้ำลายก่อนจะพูดว่า ชิงเหยินเซินกำลังพาฟ่านฉีหนีไปขอรับ กูหญิงก็เลิกคิ้วขึ้นอย่างตกใจและพูดว่า เจ้าว่าอะไรนะ กงเฉิงเล่ยก็พูดว่า ตอนนี้เขาอยู่ที่ที่ฟ่านฉีถูกขังเอาไว้ขอรับ อาจารย์ใหญ่ไปห้ามเขาแล้ว แต่พลังของชิงเหยินเซินข้าเกรงว่าอาจารย์ใหญ่จะไม่สามารถหยุดเขาได้ ข้าก็เลยมาบอกท่านนะครับ กูหญิงหรี่ตาและลุกขึ้นยืนโดยเร็ว เขากำลังจะไปอยู่แล้ว แต่จู่ๆก็หยุดอย่างกระทันหัน ศิษย์พี่อยากจะไปดูด้วยไหม กูหญิงถาม พลางจ้องมองอูเสวีย ปากของเขาก็โค้งเป็นรอยยิ้มขึ้นมา อูเสวียก็วางชามและตะเกียบลงอย่างไม่รีบร้อน นางมองใบหน้าที่ประดับด้วยรอยยิ้มสดใสของกูหญิงและลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ พร้อมกับตอบว่า ไปสิ กงเฉิงเล่ยก็นำกูหญิงและอูเสวียไปในทันที หลังจากทั้งสามคนจากไปแล้ว แมวดำตัวน้อยที่ซ่อนอยู่ในมุมมืด ก็กระโจนออกไป แล้วรีบวิ่งไปยังด้านนอกของสำนักศึกษาเฟิงหัว ด้านนอกอาคารที่ฟ่านฉีถูกขังอยู่ เต็มไปด้วยลูกศิษย์ของสำนักศึกษาเฟิงหัว ทุกคนพากันทำคอยืดยาวด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น ในตอนนั้น ผู้อาวุโสชิงหยวนเซินได้พาตัวฟ่านฉีที่ไร้สติสัมปชัญญะลงบันไดมา โดยมีหนิงรุ่ย หนานกงสู้ และอาจารย์คนอื่นๆอีก 2-3 คนกำลังขวางทางชิงหยวนเซินเอาไว้ รังสีกดดันอันยิ่งใหญ่ของชิงหยวนเซินก็ทำให้ศิษย์มากมายรู้สึกหวาดกลัว พวกเขาได้ตระหนักว่าพวกเขากำลังมองดูคนผู้เดียวที่บรรลุพลังวิญญาณขั้นสีม่วงในรอบ100 ปี ผู้เยาว์ส่วนใหญ่อยากจะเห็นชิงหยวนเซินเพราะพวกเขาไม่เคยได้เห็น เนื่องจากว่าในตอนที่ชิงหยวนเซินมาถึงสำนักศึกษาเฟิงหัว เขาก็แทบจะไม่ปรากฏตัวออกมาเลย พวกผู้เยาว์ที่เฝ้าคอยก็ไม่กล้าไปรบกวนการพักผ่อนของชิงหยวนเซิน พวกเขาได้แต่หวังว่าจะมีโอกาสได้พบสักครั้ง ซึ่งในที่สุดหลังจากการรอคอยให้ชิงหยวนเซินปรากฏตัวมานาน โอกาสครั้งนี้ก็มาถึง เมื่อข่าวแพร่ออกไป ผู้เยาว์ทุกคนในสำนักศึกษาเฟิงหัวก็พากันมาที่นี่ และการมาที่นี่ก็ทำให้พวกเขาได้ดูอะไรดีๆด้วย ชิงหยวนเซินกอดฟ่านฉีเอาไว้ในแขนซ้าย ทุกคนในสำนักศึกษาเฟิงหัวต่างก็รู้ดีว่าฟ่านฉีเป็นคนแบบไหน ไม่มีใครที่ไม่รู้จักเขา แม้ว่าชื่อเสียงของเขาจะเสียหายไปบ้างในตอนที่เขาเลือกปกป้องอูเสวีย ก่อนที่ชื่อของนางจะถูกล้างมลทิน เพราะหลังจากที่กู้หลี่เชียงก้าวออกมาอธิบายให้ทุกคนฟัง ฟ่านฉีก็กลับมาเป็นศิษย์พี่ที่ทุกคนชื่นชม และเคารพนับถืออีกครั้ง แต่ในตอนที่อาจารย์ใหญ่ฟ่านจินถูกฆ่าอย่างกระทันหัน และฟ่านฉีถูกกล่าวหาว่าเป็นคนฆ่าฟ่านจิน เหตุการณ์ที่พลิกกลับอย่างรวดเร็วนี้ได้สร้างความสับสนและตกใจให้แก่ศิษย์มากมาย มีคนสาปแช่งด่าว่าฟ่านฉีไร้คุณธรรม และก็มีหลายคนที่ยังสงสัยถึงความจริงเบื้องหลังเรื่องที่เกิดขึ้น ในตอนที่ฉิงหยวนเซินพาตัวฟ่านฉีออกมาต่อหน้าทุกคน ภาพของฟ่านฉีทำให้ทุกคนพากันอ้าปากค้างด้วยความตกใจ ผู้เยาว์ที่ครั้งหนึ่งเคยร่าเริงสดใสและสง่างาม ตอนนี้ร่างสูงใหญ่ของเขากลับซูบผอมราวกับไม้เสียบผี เขาอ่อนแอมาก จนกระทั่งไม่สามารถเดินได้ หากไม่มีฉิงหยวนเซินคอยช่วยประคอง แก้มของเขาซูบตอบ และดวงตาของเขาก็ว่างเปล่าไม่รับรู้สิ่งใด ฟ่านฉีดูจะไม่รู้สึกถึงความสับสนวุ่นวายที่อยู่รอบตัวเขาเลยแม้แต่น้อย ทั้งคนที่เชื่อและไม่เชื่อ หลังจากที่ได้เห็นสภาพอันน่าสังเวชของฟ่านฉีแล้ว ต่างก็ผงะอย่างตกใจ เอ๊ะ นั่นคือฟ่านฉีจริงๆนะหรอ เขากลายเป็นคนแบบนี้ได้ยังไงกัน ถ้าฟ่านฉีในอดีตเป็นที่เคารพนับถือและน่าอิจฉา ความเป็นจริงในตอนนี้ก็ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง เขาดูน่าสงสารและน่าเวทนาเป็นอย่างมาก ผู้อาวุโสฉิงหยวนเซินยืนกรานจะเอาตัวฟ่านฉีออกไป โดยมีหนิงรุ่ยที่ไม่สามารถทำอะไรได้มากไปกว่าพยายามเกลี้ยกล่อมเขา ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 712 อำนาจที่ยิ่งใหญ่ของพลังวิญญาณขั้นสีม่วง ตอนที่ 2 ศิษย์พี่ฉิง ในเมื่อท่านเชื่อว่าฟ่านฉีเป็นผู้บริสุทธิ์ ทำไมถึงรีบพาเขาหนีไปจากที่นี่ล่ะ ท่านรู้ไหมว่าถ้าเขาไปจากที่นี่ เขาจะไม่มีวันล้างมลทินในข้อหาฆ่าพ่อตัวเองได้เลย หนิงรุ่ยพูดอย่างกระวนกระวายใจ ถึงแม้ฟ่านฉีจะเสียสติไปแล้ว แต่แผ่นดินนี้กว้างใหญ่ ใครจะรู้ว่าอาจจะมีคนที่รักษาฟ่านฉีได้ ยิ่งไปกว่านั้น คนที่พาฟ่านฉีไปก็เป็นฉิงหยวนเซินที่เป็นที่เคารพนับถืออย่างสูงด้วย ในฐานะผู้ใช้พลังวิญญาณขั้นสีม่วง ฉิงหยวนเซินเพียงแค่พูดออกมาเท่านั้น หมอทุกคนก็จะแห่กันไปหาเขา ราวกับผึ้งบินตอมน้ำผึ้ง สิ่งหนึ่งที่ทำให้หนิงรุ่ยสับสนงุนงงก็คือทำไมจู่ๆฉิงหยวนเซินถึงได้อยากพาฟ่านฉีออกไป ก่อนหน้านี้เขาก็รู้ด้วยว่าเหตุผลที่ฉิงหยวนเซินไม่เคลื่อนไหวอะไรอยู่นาน ก็เพราะเขาต้องการปกป้องชื่อเสียงของฟ่านฉีเอาไว้ แล้วทำไมอยู่ๆฉิงหยวนเซินถึงเปลี่ยนใจขึ้นมาล่ะ ฉิงหยวนเซินก็มองหนิงรุ่ยด้วยสายตาแหลมคม แม้ว่าหนิงรุ่ยจะพยายามกลบเกลื่อนความกระวนกระวายใจในหัวใจของเขา และทำท่าเป็นห่วงเป็นใยฟ่านฉี แต่ฉิงหยวนเซินก็สามารถจับร่องรอยความตื่นตระหนกในน้ำเสียงของเขาได้ ชิงเหยินเซินไม่รู้ว่าใครเป็นคนฆ่าฟ่านจินกันแน่ แต่การกระทำของหนิงรุ่ยนั้นทำให้เขารู้สึกสงสัยในเจตนาของหนิงรุ่ยเป็นอย่างมาก ถ้ารองอาจารย์ใหญ่หนิงตั้งใจที่จะสืบสวนเรื่องราวต่อไป และล้างมลทินให้กับฟ่านฉี มันก็จะเป็นการดีอย่างยิ่ง แต่ถ้าท่านไม่คิดจะทำฟ่านฉีในสภาพนี้ก็ไม่สามารถมีชีวิตต่อไปได้อยู่ดี ชิงเหยินเซินกล่าวตอบหนิงรุ่ย เพราะฟ่านฉีตอนนี้อยู่ในสภาพที่เลวร้ายกว่าที่เขาคิดไว้ ซึ่งเขาดีใจเป็นอย่างมากที่อูเสือขอให้เขาพาฟ่านฉีหนีไปจากที่นี่อย่างเร่งด่วน หนิงรุ่ยในตอนนั้นก็เริ่มตื่นตระหนก สายตาของเขาคอยแต่จะมองออกไปด้านนอก หากผู้อาวุโสชิงพาฆาตกรที่ฆ่าอาจารย์ใหญ่ฟ่านจินหนีไปแบบนี้ ท่านคิดจริงๆหรือว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมแล้ว กูหญิงเดินออกมาจากกลุ่มคน ส่วนกงเฉิงเล่ยก็รีบไปยืนข้างๆหนิงรุ่ยทันที ทั้งสองสบตากันและกัน ในใจของหนิงรุ่ยก็เริ่มสงบลงเล็กน้อย ชิงเหยินเซินก็ขมวดคิ้วเมื่อเห็นว่ากูหญิงมาที่นี่ ฟ่านจินถูกฟ่านฉีฆ่าหรือไม่ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ การเรียกเขาว่าฆาตกรเช่นนั้นต่างหากล่ะที่ไม่ถูกต้องเหมาะสม ชิงเหยินเซินไม่ชอบกูหญิงอยู่แล้ว ส่วนคำแรกที่กูหญิงพูดออกมาเมื่อมาถึงที่นี่ ก็เป็นการตบหน้าฟ่านฉีด้วยข้อหาฆาตกรแล้ว ชิงเหยินเซินก็สังเกตเห็นว่าอูเสือยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชนด้วย โดยที่อูเสือได้ส่งสายตาให้กับเขา นั่นจึงทำให้ชิงเหยินเซินเลื่อนสายตากลับมามองด้านหน้า อูเสือบอกให้เขาพาฟ่านฉีออกไปจากที่นี่ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ยังพิสูจน์ไม่ได้งั้นหรือ ผู้อาวุโสฉิงที่ท่านพูดมาน่ะตลกมากนะ เพราะในห้องตอนนั้นมีแค่ฟ่านจินกับฟ่านฉี ตอนที่กงเฉิงเล่ยไปถึงที่นั่น ฟ่านจินก็ตายไปแล้ว ดาบที่ฆ่าฟ่านจินก็อยู่ในมือของฟ่านฉี ถ้านั่นยังไม่ใช่ข้อพิสูจน์ว่าฟ่านฉีฆ่าฟ่านจิน เช่นนั้นข้าก็ไม่รู้ว่าผู้อาวุโสฉิงต้องการหลักฐานแบบไหน ถึงจะเชื่อว่าฟ่านฉีเป็นฆาตกร กูหญิงกล่าว ขณะที่เดินเข้ามาตรงหน้าชิงเหยินเซิน ยืนขวางทางของชิงเหยินเซินตรงๆ ดวงตาของเขากวาดมองร่างที่ไม่ขยับเขยื้อนใดๆของฟ่านฉีแล้วพูดต่อว่า หรือผู้อาวุโสชิงกำลังปกปิดอำพรางให้ฟ่านฉี ทั้งๆที่รู้ว่าเขาฆ่าอาจารย์ใหญ่ แต่ท่านก็ยังยืนกรานจะพาเขาไปกับท่าน กูหญิงพยายามต้อนชิงเหยินเซินให้จนมุม เขาอยากจะลากชิงเหยินเซินให้แปดเปื้อนไปพร้อมกับฟ่านฉีด้วย แต่ชิงเหยินเซินก็ยังคงสงบนิ่ง เมื่อได้รับสัญญาณจากอูเสวีย เขาก็ไม่ต้องกังวลถึงเรื่องอื่นนอกจากภารกิจที่ได้รับมา สิ่งใดคือเรื่องจริง สิ่งใดคือเรื่องเท็จ เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ ฟ่านฉีตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ ในฐานะญาติผู้ใหญ่ของเขา ข้าไม่สามารถนั่งอยู่เฉยๆได้ ไม่ว่าจะยังไง ข้าก็จะพาฟ่านฉีไปจากที่นี่วันนี้ ชิงเหยียนเซินรู้สึกว่าเขาได้พูดมากพอแล้ว ในขณะที่กูหญิงก็มีวาจาเลี้ยวลดชั่วร้าย ถ้าปล่อยให้กูหญิงพูดต่อไป เขาก็คงพูดให้ฟ่านฉีเลวร้ายยิ่งขึ้นกว่าเดิมเท่านั้น ในขณะที่ฟ่านฉีที่น่าสงสารก็เสียสติไปแล้ว เขาไม่สามารถปกป้องตัวเองได้เลย เช่นนั้น ผู้อาวุโสชิงก็ยืนกรานจะปกป้องฆาตกรคนนี้นะหรือ กูหญิงหรี่ตาพร้อมกับเอ่ยปากถาม โดยที่สายตาของเขาทอแววมุ่งร้ายออกมา ถ้าข้าอยากพาเขาไปกับข้า ใครจะกล้าขวางข้างั้นหรือ ชิงหยวนเซินกล่าวพร้อมกับหัวเราะ ทันใดนั้น ร่างของเขาก็ห่อหุ้มด้วยพลังวิญญาณขั้นสีม่วงเจิดจ้า